สวัสดีครับ วันนี้ลุงก้อยมาพูดถึงเรื่องดีลูปนะครับ เอาเรื่องดีลูปโลหะนะครับ พอดีมี คนทักมาถามว่าเออดีลูปแบบเป็นเหล็กดีไหม คือตัวแบบนี้นะครับ ดีลูปแบบเป็นเหล็กแบบนี้ดีไหม ผมก็บอกว่าดีนะครับ ก็ดี หากเราใช้ปี๊บไซส์แล้วเราต้องการล็อกสายไอ้ตัวเนี้ย มันก็สามารถปรับล็อกได้เลยครับ เพราะมันจะเป็นน็อตขันล็อก ใช่ไหมครับ มันจะเป็นน็อตขันล็อกเลย มันจะแตกต่างจากดีลูปเชือก แต่ข้อเสียสำหรับผม คือมันมันใหญ่เทอะทะไปครับ แล้วก็ ส่วนตัวรู้สึกกลัวเวลาปล่อยสาย กลัวว่ามันน็อตมันจะหลุด ขาด แล้วมันมากระเด็นมาแทงมืออะไรเอา แต่ในความเป็นจริงมันคงไม่ไม่เป็นนะครับ เพราะไม่เคยได้ข่าวว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น ผมเคยใช้อยู่พักนึงก็ไม่เคยมีนะครับ เหตุการณ์แบบนั้น แต่มันมันใหญ่แค่นั้นเอง มันใหญ่ มันแตกต่าง เดี๋ยวค่อยเปรียบเปรียบขนาดให้ดูนะครับ ส่วนดีลูปเชือกนะครับ อ่า บางคนผูกไม่เป็น เดี๋ยวผมมาสอนให้ผูกนะครับ เอาแบบง่ายๆ ครับ เอาวิธีของลุงก้อยก่อนนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องมีเชือกสำหรับ ผูกดีลูปก่อนนะครับ หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee นะครับ ก็พิมพ์คำว่าเชือกผูกดีลูปมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ทำอยู่ประจำนะครับ ก็เลยรู้ว่าความยาวมันสมควรเท่าไหร่ครับ ตัดครับ สิบสอง เซนติเมตร นะครับ ถ้าทำตามผมนะครับ สิบสอง เซนติเมตร นะครับ สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็ตัดนะครับ ตัดเลย จะได้เชือกมาหนึ่งเส้น สิบสอง เซนติเมตร นะครับ พอได้เชือกแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ก่อน แบบนี้นะครับ พันไป พันไปมันจะอยู่ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้ามา เห็นไหมครับ แล้วก็สอดแบบนี้เข้าไป ทำให้แน่นหน่อย นะครับ ได้หนึ่งตัวครับ อีกตัวหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ จะสลับข้างหรือไม่สลับข้าง ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ได้เหมือนกัน ก็สอดเข้าไปนะครับ ขยับเข้ามาหน่อยให้มัน สอดปุ่มเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ ครับเห็นไหมครับ ทำเหมือนกันครับจะอยู่ข้างเดียวกันก็ได้คนละข้างก็ได้นะครับลักษณะนี้มันจะ ทำได้เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันครับไม่แตกต่างอะไรไม่ผิดพลาดอะไรครับ จะอยู่ข้างเดียวกัน ผมจะอยู่ข้างเดียวกันหรืออยู่คนละข้างได้หมดครับ แต่ที่สำคัญก็ต้องมีอุปกรณ์สำหรับทำสายให้มันตึงนะครับ พอเราได้ตรงกลางเราผูกแล้วแล้วก็ขยับมาที่เราจะ ในตำแหน่งที่เราต้องการ ผูกนะครับ อุปกรณ์ดัดแปลงชิ้นนี้ของลุงก้อยทำมาจาก คีมถางนะครับ พอกดพอกดบีบมันจะถางออกนะครับ ถางออก เข้าไปในรูตรงนี้เลยครับ แล้วก็ใช้คีมตรงนี้กดถางเข้าไป เนี่ยครับ มันก็จะได้ ดีลูปแล้วนะครับ อย่าเพิ่ง ทำให้แน่นเกินนะครับ ในกรณีที่เราใช้ปิ๊บไซส์ที่ไม่มียางดึง นะครับเราก็ต้องหาตำแหน่งสำหรับปิ๊บไซส์ มันก็จะทำให้ปิ๊บไซส์มัน ตั้ง ตรงได้เวลาเราดึงมานะครับ อ่านี่คือตามของลุงก้อยนะครับลุงก้อยจะตัดประมาณสิบสองเซน สิบเอ็ดเซนครึ่งสิบสองเซนนะครับ โอเคครับงั้นมาดูอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ว่าต้องการ แน่นกว่านี้หน่อย อีกวิธีก็วิธีเดิมนั่นแหละครับ ใช้วิธีเดียวกันครับแต่ว่าเราจะไม่ตัดสายนะครับเราจะไม่ตัดสายสิบสองเซนเหมือนที่ผมบอกนะครับเราจะใช้สายยาวๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ลอนไฟมาสักข้างหนึ่งก่อนนะครับทำหัวมันเหมือนเดิม นะครับ ทำหัวมันก่อน สำคัญนะครับไอ้ตัวนี้มันจะช่วยไปให้ ดีลูปหลุดนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็ผูกเหมือนเดิมเลยครับวิธีทำก็เหมือนเดิม จะไปข้างไหนก็ได้ครับข้างซ้ายข้างขวาได้หมด แต่ข้อสำคัญที่ต้อง สอดเข้าแบบนี้นะครับ ถ้าสายยาวนี่จะทำง่ายหน่อยนะครับ นะครับ สายยาวแบบนี้จะทำง่าย ครับทำให้พอให้ถึงได้เลยครับ แต่ว่า เวลาลนไฟอันที่ในตำแหน่งที่สองต้องระวังหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งแล้วก็พันมาแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับวิธีการเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง นะครับ เห็นไหมครับวิธีการหมดทุกเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ถ้าผูกแบบนี้เราจะทำดีลูปให้ ได้สวยขึ้น นิดนึงแต่ก็ออกมาเหมือนกันครับ แต่มันจะผูกง่ายง่ายกว่าวิธีที่เราตัด นะครับ พอได้แล้ว แล้วก็ตัดนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอน ลนไฟนะครับ แล้วก็มาลนตรงนี้เลยครับ นะครับเราก็จะได้ออกมาเหมือนกันครับงานออกมาเหมือนกัน เราก็ใช้นี้ดันเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ไม่หลุดแล้วครับดีลูป โอเคนะครับนี้สาธิตวิธีการผูกดีลูปให้สำหรับมือใหม่นะครับ ใช้ได้แน่นอนครับ คราวนี้ก็มาพูดต่อกันถึงเรื่องดีลูปนี้นะครับ ดูครับ เปรียบเทียบไปดูชัดๆเลยครับที่ผมไม่ชอบ มันใหญ่ครับเห็นไหมครับขนาดมันใหญ่มาก <laughs> แต่ถ้าถามว่าดีไหมมันดีครับเวลาเรา เวลาเราล็อกสายแน่น เพื่อที่จะใช้กับ ปี๊บไซส์ที่ไม่มียางดึงมันก็จะขันปรับง่ายกว่า นะครับ ถอดปรับง่าย ตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ดูเลยครับก็ ขันน็อตออกมา สัก หนึ่งตัว สองตัว ส่วนตัวนี้สองตัวนี้นะครับเราไม่ต้องคลายให้ออกสุดนะครับ คลายแค่พอให้มันหลุดก็พอ ไม่จำเป็นต้องให้มันหลุดเดี๋ยวเราจะใส่ยาก นะครับพอเราขันมาได้แล้ว ล็อกไปแบบนี้เลยครับ ก็พอนะครับ ก็ใส่มา เลือกล็อกที่เราต้องการนะครับ ส่วนผมจะไม่ให้มันเกะกะลูกธนู ล็อกนั้นเกะกะครับใส่ล็อกนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะ ล็อกในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดครับเพราะเขาทำล็อกมาให้เราใช้ล็อกแบบนี้นะครับ หรือจะให้มันสวยงาม ก็ถอดออกมาครับ ก็ใส่ล็อกสอง สำหรับ นกเล็กลง นะครับ ขึ้นอยู่กับนกของเราด้วยนะครับว่าเราใช้นกแบบไหน ถ้านกใหญ่ต้องใช้แบบเมื่อกี้นะครับ ถ้านกเล็กก็ใช้แบบนี้ นะครับ มันข้อดีของมันคือเนี่ยเราสามารถที่จะปรับ นะครับมันเราเราสามารถปรับตั้งได้ ตำแหน่งสายครับเราสามารถปรับตั้งได้ เหมือนว่าเราต้องการให้อยู่ ในตำแหน่งอื่น เราก็แค่คลาย แล้วก็เลื่อนตึ๊บมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ล็อก นี่คือข้อดีของนกเหล็กนะครับ เอดีลูปเหล็กนะครับ ข้อดีของดีลูปที่เป็นเหล็กก็จะดีอย่างนี้แหละครับ มันสามารถปรับตำแหน่งได้เลย นะฮะ อะไรครับ ดีลูปแบบนี้จากข้อดีของมันอยู่แบบนี้ครับ ผมปรับให้มันเท่าให้เหมือนกันดีกว่านะครับเดี๋ยวได้เปรียบเทียบกันง่าย นะปรับมาอย่างนี้ ขันให้แน่นนะครับเวลาใช้งานจริง เห็นไหมครับ ดีลูปสองชนิด ใช้งานได้เหมือนกันครับ ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ผมสำหรับผมนะครับส่วนตัว ผมชอบแบบเชือกดีกว่าครับ ที่เป็นแบบเชือกดีกว่าตรงไหนครับถึงสบายใจครับเวลายิง คือมันไม่หลุดครับไม่หลุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะยิ่งยิ่งดึงยิ่งแน่นครับยิ่งดึงยิ่งแน่นจะไม่หลุดแต่ดีลูปแบบนี้ง่ายสะดวก ถึงมันจะไม่มีโอกาสที่น็อตสองตัวนี้จะขาด แต่สำหรับผมผมก็ยังกลัวอยู่ดีครับผมเลยไม่ใช้ นะครับผมใช้ยอมผูกดีกว่า โอเคนะครับ ถ้าพอใจในคลิปตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงก้อยด้วยนะครับขอบคุณครับ